ท้าด้วยอ่ะ ไปแล้วฮะลูกนี้ ไม่ล้ำด้วยฮะ อุ้ย เรียบร้อยโอ้โหยูเซบิโอหมุนใส่ผู้รักษาประตูอย่างนี้ฮะโอ้โห ไอ ดี FIFA โฟร์ Shop by Oat บริการรับซื้อและขาย ไอ ดี FIFA Online สี่ ไอ ดี เทพๆมีทั้ง M ล้วน ทีมพร้อมเล่นของใหม่อัปเดตตลอดแน่นอนครับที่นี่ที่เดียวมีบริการปั๊ม M และบริการรับดึงนักเตะอีกด้วยใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับหมดปัญหาการเติมเกมที่ยากแสนยาก You Can Play เว็บไซต์บริการรับเติมเกมใครที่กำลังจะเติมฟีฟ่าราคาถูกกว่าเติมเองได้เชลเยอะเติมง่ายเข้าเร็วใครๆก็เติมได้นอกเหนือจากนี้ยังมีบริการอื่นอีกมากมายทั้งเติมเกมออนไลน์ชั้นนำเช่น Valorant อาร์ โอ วี หรือแม้กระทั่งเกมอื่นๆที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ You Can Play เพื่อจะได้ไม่พลาดกิจกรรมดีๆสำหรับใครที่คิดจะเติมเกมลิงก์อยู่ด้านล่างครับไปร่วมสนุกกันเลยสวัสดีครับยินดีต้อนรับ อี พี สอง ของการรีวิว full ทีม แอล เอ็น บวกห้าด้วยนั่นเองนะครับหลังจากคลิปที่แล้วถ้าใครยังไม่ดูลองย้อนกลับไปดูก่อนละกันตอนนั้นกองหน้าเนี่ยเราใช้ไปเป็นเฟอร์โนตอเรสเทลลี่อองลีเชฟเชนโก้นะครับแล้วก็เป็นอ่ายูเซบิโอนั่นเองครับวันนี้เนี่ยเราก็จะมาลองอันนี้ดูครับชาบุญกุลหลุยฟิโก้พาเวลเน็ตเวดนั่นเองก็เป็นตัวที่ซื้อมาใหม่ด้วยแล้วกันครับเนี่ย ไอ ดี นี้ก็ยังอยู่กับ ไอ ดี ของน้องโอ๊ตอยู่นั่นเองครับใครเข้ามาแล้วลองแบบว่ากำลังจะซื้อปี แอล เอ็น ว่าจะซื้อปีลงปีไหนเนี่ยลองคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วกันครับคืออันดับแรกเนี่ยคือเราไปพูดถึงกองหน้าก่อนเลยครับกองหน้าใหม่ก็คือชาวบุญกุลเนี่ยที่เราลองไปเนี่ยพี่รู้สึกว่าถ้าใครใช้ไอคอนอยู่เนี่ยก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้เพราะว่า ลูกดื้อลูกตือลูกขยันเนี่ยไอคอนน่ะจะทำได้ดีกว่าทางด้าน แอล เอ็น ค่อนข้างมากเลยนะครับย้ำว่าค่อนข้างมากเลยนะครับก็ถ้าใครที่งบน้อยเนี่ยเล่นปีนี้เล่นได้แต่ว่าถ้าใครที่แบบว่าต้องการลูกดื้อแบบว่าต้องการประสิทธิภาพจริงๆเนี่ยก็แนะนำไปทางไอคอนดีกว่าครับ ส่วนข้อดีของปีนี้เนี่ยพี่รู้สึกว่าข้อดีของปีนี้รู้สึกว่ามันยิงโค้งได้ดีมากๆเลยครับยิงปงยิงปั่นยิงกับเลี้ยงบอลได้ดีครับเพราะว่าได้พลังแบบว่า speed dribble แล้วก็ได้พลัง long shot มาด้วยนั่นเองครับก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ไม่น่าเกลียดครับปีนี้นะราคาอยู่ที่ สองหมื่น ล้านครับส่วนริมเส้นครับเป็นหลุยฟิโก้กับพาเวลเน็ตเวดขอแบบว่าอันนี้เลยละกันครับคือสองตัวนี้เนี่ยเท่าที่แบบว่าไฮไลท์ได้ดูเนี่ยเป็นคนที่ปั่นดีมากย้ำว่าปั่นดีมากแล้วก็พลังการยิงทั้งคู่เนี่ยคือรุนแรงอยู่แล้วนะครับแต่ว่าข้อเสียเน็ตเวดปีนี้เนี่ยไม่แนะนำให้ไปเล่นตำแหน่งแบบริมเส้นนะครับรู้สึกว่าเน็ตเวดปีนี้มันมีแบบ playmaker แล้วพี่รู้สึกว่าเล่นตำแหน่งกลางรุกเนี่ยจะตอบโจทย์ของเน็ตเวดมากกว่านั่นเองครับแต่ว่าหลุยฟิโก้เนี่ยแนะนำว่า อาร์ ดับเบิลยู อาร์ เอ็ม เนี่ยไม่มีปัญหาครับเป็นคนที่เปิดบอลดีด้วยแล้วก็ยิงได้ค่อนข้างเฉียบคมด้วยนะสำหรับทางด้านของหลุยฟิโก้เองครับส่วนข้อเสียเน็ตเวดก็คืออย่าอย่าไปเล่นริมเส้นนะครับสำหรับปีนี้นะครับแล้วก็เรื่องเน็ตเวดเนี่ยมันอาจจะแบบว่าถ้าเข้าปะทะหรือแบบว่าเข้าปะทะกับกองหลังตัวใหญ่เนี่ยเน็ตเวดอาจจะเสียเปรียบนิดนึงแนะนำว่ากระชากไปตัดขวาแล้วปั่นได้เลยนะครับประมาณนี้ครับส่วนหลุยฟิโก้เนี่ยก็ด้วยรูปร่างสรีระเขาด้วยมั้งสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยบางจังหวะก็อาจจะแบบว่าช้านะพอไปเล่นจริงๆนั่นเองนะครับเป็นประมาณนี้ครับ ส่วนอีกสองคู่กองกลางนี่ก็อย่างที่รู้กันครับคลิปที่แล้วถ้าใครยังไม่ดูก็ลองไปดูได้ครับสำหรับรุดกุลิตเนี่ยก็อย่างที่บอกคือถ้าปีนี้เนี่ยแนะนำว่าเล่นตำแหน่งกลางรุกหรือหน้าเป้าไปเลยหน้าต่ำเนี่ยจะตอบโจทย์กุลิตมากกว่านี่ครับรู้สึกว่ากลางรับเนี่ยมันก็เก่งแต่แบบว่ามันรีดศักยภาพออกมาได้ไม่ดีเวลาเล่นกลางรับเนี่ยมันก็จะชอบเติมไปสูงนิดนึงนะสำหรับรุดกุลิตปีนี้ครับส่วนแฟรงค์ไลกาดเนี่ยเต็มสิบผมให้เก้าไปเลยแล้วกันครับ เอ ไอ ในการเข้าบอลถือว่าฉลาดมากต่อให้เราไม่ได้บังคับเนี่ย เอ ไอ มันก็จะไปประกบกองหน้าฝั่งตรงข้ามได้เลยนะครับสำหรับแฟรงค์ไลกาดปีนี้ครับคือทั้งคู่เนี่ยข้อเสียมันมีอยู่นิดนึงก็คือกุลิตเนี่ยไม่อยากให้เล่นเป็นกลางรับแค่นั้นเลยครับนอกนั้นโอเคครับส่วนแฟรงค์ไลกาดเนี่ยมันก็จะมีติดอยู่เรื่องเดียวคือเรื่องความเร็วเท่านั้นครับเพราะว่าไลกาดเป็นแบบว่าคนที่แบบว่าความเร็วไม่มีเน้นแบบว่าตัดบอลกับดักทางซะเป็นส่วนใหญ่นั่นเองนะครับที่เหลือไม่มีอะไรครับก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูเรื่อยๆแล้วกันแล้วก็มีปาร์คจีซองด้วยสำหรับปาร์คจีซองเนี่ยปีนี้แบบว่าในไฮไลท์เนี่ยเพิ่งเล่นไปประมาณตาสองตาเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวจะมีไฮไลท์ อี พี สามให้ดูอีกแล้วกันนะสำหรับใครที่แบบว่าชอบ พี แอล เอ็น แล้วกันครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe คลิปนี้ด้วยแล้วกันเดี๋ยวเราไปดูว่าไฮไลท์ด้านในเนี่ยของกองหน้าชุดนี้เนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูด้านในเลยครับเอาไลท์การ์ดไปยืนไงเอาไลท์การ์ดไปยืนดีกว่าครับอย่าเอาไปเลยกุลิตอะเอากุลิตมาเป็นกลางรับน่าจะ work กว่าครับไปเล่นกองหลังพี่ว่าไม่ไหวนะครับตายครับ อารมณ์แบบแย่แน่ชาวบุญกุล ชาวบุญกุลเออโอ้โอ้โอ้ทำเล่นไปชาวบุญกุลนะเอ้ยแต่ปีนี้ผมยาวนะเนี่ยคือผมยาวมาเป็นแบบทรงหน้ามาคือแบบมันไม่ใช่แบบทรงกะลาครอบแล้วอะเนี่ยดูดิ ปึ๊บล็อกมาหนึ่งทีแล้วชาวบุญกุลขาซ้ายครับโอ้โห มาครับปึ๊บ มามาบัลลัก มาแล้วฮะ เปิดมาลูกนี้ชาบองกึนโอ้โห รับได้เยี่ยงไรผู้รักษาประตูโอ้ซิโมมินโยเล่มีอย่างเดียวคือการจ่ายบอลน่ะแค่นั้นคือนอกนั้นคือไม่มีอะไรแล้วอะ โอ้โหมอดินี่เอาจัดเลยนะมาบลักครับที่เน็ตเวทเน็ตเวท เน็ตเวทหมุนมาก่อนหนึ่งที ต่อใครหนึ่งที โอ้โหมวยโอ้โหซีดานเทิร์น ฮึบ ยิงอะไรมัน อู้แต่ลำหน้าครับมันกับต่ำนอกอย่างงี้ปะอ่ะเนี่ยบลักครับ บนบนส่งบนส่งบนส่งบนล็อกกลับล่าง อ้าวขอบคุณมากฮะ อ้าวเสร็จเสร็จเสร็จ โอ้รายการ ฮึบ ยิงโอ้โห โอ้ยมิโนเล่เหนียวนะคืนก่อนนะครับฟิโก้ มาฟิโก้ฟิโก้ คืนก่อน บัลลักอุ้ย อุ้ยโอ้ย ยิงเรียบร้อยลุดกุลิตครับปรูเป็นไง การโลชงโรช็อตในบริเวณกรอบเขตโทษอะมันไม่เคยพลาดอยู่แล้วลุดกุลิตอ่ะ ดูมันยิงโอ้คือเหวี่ยงเท้านี่แบบ กวาดไปอย่างนี้เลยนะลุดกุลิตครับ ไปครับกุลิต วางบอลไปให้เลยฮะ ฟิโก้มาแล้วฮะ ฟิโก้เปิดมาชาบุญกุลโอ้โห โอ้โหได้ไงอ่ะลูกเนี้ยโอ้เปิดยัดมาสวยเลยนะ โอ้ลูกนี้เปิดยัดมาแบบ กากกดแบบเต็มหลอดเลยอ่ะเฮ้ย มาแล้วกุลิตครับ แตะ first touch มาจังหวะนี้ first touch มาจังหวะนี้โอ้โหกุลิต ยิงโอ้โหหลุยฟิโก้แล้วลูกนี้มาตามนัดเลยครับแล้วโหแล้วกุลิตแตะ first touch ไปปุ๊บฟิโก้มาจบสกอร์ไม่พลาดเลยครับ โอ้โหกุลิตทำอย่างนี้เห็นไหมเงี้ยมันเร็วอยู่นะ มันเร็วแต่ว่าก็อย่างที่บอกคือ กุลิตเท่าที่แบบว่าลองดูมันก็ยังเป็นด้อยกว่าไอคอนถ้าใครมีไอคอนก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ แต่บอกเลยว่าเล่นดีแน่นอนกุลิตถ้าใครแบบว่างบน้อยแล้วเงินไม่พอนี่ก็จะซื้อไอคอนนะครับปีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกอุ้ยแล้วฟิโก้ปัดผมเป๋ด้วยนะฟิโก้อะ เรามาบัลลัก บัลลักบัลลักบัลลักเน็ตเวท เปิดมา ชาบุญกุลโอ้โห อย่างนี้เลยฮะ อ่าแล้วปีนี้ชาบุญกุลผมเท่นะแบบว่าเป็นตอนที่แบบว่าน่าจะหนุ่มกว่าปีไอคอนนะปีไอคอนแบบมันเป็นทรงผมแบบกะลาไปอย่างนี้เลยอ่ะโอ้โหแล้วลูกนี้โอ้โหขึ้นเทคนเดียวแล้วคนที่ประกบนั้นเป็นใครอ่ะฟาเบนเดลหรือเปล่านะเมื่อกี้น่ะ อืม เชฟเชนโก้ไปแล้วครับเชฟเชนโก้ โอ้ย ยิงโอ้โห นี่แหละฮะเชฟเชนโก้นี่เท้าซ้ายด้วย นี่ยิงได้ไม่ต่างจากเท้าขวาเลยเท้าซ้ายอ่ะขึ้นประตูดีกว่ามั้ง ไปแล้วโอ้โหเออโอ้โห เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหเป็นไงผมบอกแล้วว่าคุณอย่ามาถ่วงเวลากับผมอย่าถ่วงเวลากับผมแล้วดูเชฟเชนโก้ดูดิ นี่ความแข็งระเบียดวิ่งเลยอ่ะเชฟเชนโก้เป็นไงล่ะกูบอกแล้วมึงอย่ามาถ่วงเวลากับกูให้มันสมกับบอกว่าเขาอวยกันเยอะๆหน่อยสิเชฟเชนโก้มันต้องอย่างนั้นน้องๆ เปิบ เปิบ อึบ เปี้ยง เรียบร้อยเป็นไงสมกับที่คนอวยเป็นไงเท้าซ้ายเป็นไงโอ้ยพี่เท้าซ้ายเชฟเชนโก้มันเล่นได้หรือเปล่าครับเป็นไงแล้วยิงดีด้วยแล้วยิงดีด้วยเชฟเชนโก้อ่ะน้องๆดูไว้สักก้อน ไปแล้วฟิโก้ เปิดมาลูกนี้โอ้โห ยิงโอ้โห โอ้ยูเซบิโอ low shot ลูกนี้โคตรแรง อุ้ยแล้ว low shot ไม่ได้ใกล้ๆนะเมื่อกี้น่ะ โอ้โหลูกนี้เหมือนจะไม่มีอะไรนะเปิดเข้ามาแล้วตบกลับไปปุ๊บยูเซบิโอ ยิงเลยอ่ะโอ้โหแล้วอันนี้คือแบบไม่ได้ยิงบอลโค้งแล้วบอลมันโค้งเข้าไปแบบหาประตูอย่างนี้เลยอ่ะเชฟเชนโก้อ่ะเล่นง่ายกว่าด้วยแล้วมันถนัดสองเท้าด้วยอ่ะ ไปแล้วฮะลูกนี้ ไม่ล้ำด้วยฮะ อุ้ย เรียบร้อยโอ้โหยูเซบิโอหมุนใส่ผู้รักษาประตูอย่างเงี้ยโอ้โห โอ้โหลูกนี้ต้องดูเลยครับยูเซบิโอแล้วกดคนเดียวสองเม็ดแล้วนะจังหวะนี้ โอ้โหผู้รักษาประตูล้มมาอย่างเงี้ยเอเดอร์ซอนโมราเลสครับโอ้โหยูเซบิโอลูกนี้ยิงเข้าไปครับหรือว่าคนเล่นมันเก่งวะเนี่ยนี่ อวยกันแล้วเฮ้ยแต่คล่องจริงเฮ้ยแต่มันวิ่งเร็วจริงนะยูเซบิโอโอ้โหถึงก็ต้องพิมพ์เนี่ยโกงครับอีอีซะหน่อย แนะนำตัวอินเตอร์ทีครับตัวอีของอินเตอร์มิลานตำแหน่งไหนอ่ะเอ้ยเราสมัครแล้วมันไม่ขึ้นหรอมันหักตังค์เราหรือยังอ่ะ โอ้โหเข้าเฉยเน็ตเวท เออเน็ตเวทปีนี้ต้องเล่นกลางลุงนะไปเล่นริมเส้นแล้วเป็นแปลกๆยังไงไม่รู้อ่ะสำหรับคาเวลเน็ตเวทปีเนี้ยเนี่ยต้องไปเล่นริมเส้นอ่ะอย่างสมมุติว่าอ่าประมาณนี้เห็นไหม เห็นไหม ประมาณเนี้ยกดตัว คิว ไว้เลยอ่ะ โอ้โห แตะมาแล้ว จิ้มมาลูกนี้ โอ้โหแล้วลูกนี้คือเทียรี่อองลีคือชิปอย่างสวยนะครับ พี แอล เอ็น แต่ว่าเมื่อวานลองไปตำแหน่งริมเส้นแล้ววันนี้ลองจัดกองหน้าดูครับกาก้าทำได้ดีกว่าแน่นอนเชฟเชนโก้โอ้โห เชฟเชนโก้ดูดิ โอ้โห ดูเชฟเชนโก้มันวิ่งดิทุกคน เย็ดเค แอล เอ็น ดูมันดูมันแตะแล้วมันวิ่งเลยดูดิ โอ้โห เชฟเชนโก้อองลี ฮึบ อุ้ยอ้าวจุดโทษเลยอองลีแบบว่าซีดาน turn เข้าไปนะรู้เรื่องเลยนะครับนี่เป็นไง ซีดาน turn เข้าไปลูกนี้จุดโทษอยู่แล้วนะอุ้ยแฮร์รี่แม็กไกวร์ อุ้ย ลูกนี้ไงก็ไม่เหลือฮะ อุ้ย ไม่เหลือก็พี่บอกแล้วว่ามันไม่เหลือคือแบบว่ามันเป็นแผนไงส่งให้ประตูรับนึงแล้วก็ยิงซ้ำเข้าไปนะคือถ้ายิงแบบเข้าเลยมันง่ายเกินไปนะฮะแล้วก็ยิงแบบที่มันปัดออกมาสักนิดนึงนะที่จริงไม่ใช่ยิงติดนะฮะแหมอย่าไปแถนะฮะ โอ้โหโอ้โห ปืบมาแล้ว ยิงโอ้โห เชฟเชนโก้ยิงลูกนี้โอ้โห low shot โคตรแรงนะนี่คิดว่าจะยิงไม่เข้านะมันแบบมันหันหน้าไปฝั่งนู้นนิดนึงแล้วอะแล้วคือมันได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะสำหรับเชฟเชนโก้เนี่ยปีนี้ มาแล้วฮะไม่ล้ำครับ โอ้โห first touch มาแล้วอุ้ย อึ๊ชอุ้ย เรียบร้อยลูกนี้ครับสี่ประตูต่อหนึ่งนี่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 การเข้าทำของฟูล แอล เอช นั้นออกเลยโอ้ออกเลยจังหวะนี้
Try to forget.